โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับนี่ โอ้โหดูไซส์ดิครับ สวยๆน้ำแค่นี้ครับ น้ำวาเดียวครับนี่ ครับสวัสดีครับวันนี้มาเก็บเบ็ดเหยื่อลูกปลานิลนะครับ เหยื่อลูกปลานิล2ถุงครับน้ำตื้นๆครับวันนี้ เอามาลงน้ำตื้นแล้วครับ น้ำลึกไม่ค่อยกินเท่าไหร่แล้วครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆครับมันจะได้เยอะหรือไม่ได้ครับ มาอีกตัวแล้วครับ โอ้นี่ครับ เล่นปลากดไฟแว้นไปก่อนครับช่วงนี้ ปลาใหญ่ๆยังไม่ค่อยเอานะครับนี่เล่นไซส์นี้ไปก่อน มาอีกแล้วครับ นี่ เล่นปลากดแว้นก่อนครับช่วงนี้ โอ้ยนี่เล็กเล็กเกินครับ นี่เล็กเกินต้องปล่อยครับ ปล่อยไปก่อน โอ้นี่ครับ กดเรานะครับ กินจนสายหยิกหมดเลยครับเนี่ย ปลาอะไรครับตัวนี้ โอ้ปลากดตัวใหญ่ครับปลากดตัวใหญ่ มาแล้วตัวสวยเรา โอ้นี่ครับเจอไซแวนมานานเจอตัวใหญ่แล้วครับนี่ มาแล้ว ไซส์ที่สวยครับตัวนี้ โอ้โหสองตัวคู่แล้วครับนุ่น ตัวนึงครับ นี่ตัวจิ๋วครับ ปล่อยไปก่อน ตัวนี้ครับตัวนี้ นี่ตัวนี้พอได้ครับ เอาไซส์นี้ครับ มาแล้วครับปลากายเราครับ นู่น โอ้โห รุ่นนี้ไม่ต้องใช้สวิงเลยครับนี่ นี่ครับไม่ต้องใช้สวิงครับไซส์นี้ ปลากายเราตัวแรกมีตัวนะครับนี่ กินใกล้ๆกันแล้วครับปลาแล้วตัวนี้ โอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น กดครับปรากฏตัวที่สวยครับตัวนี้ นี่ครับนี่ครับ มาแล้ว นี่ใกล้ปลากายเลยครับ โอ้ นี่ตัวที่สองเราครับไซส์สวยเลย นี่ครับ สวยงาม เริ่มทำงานแล้วครับลูกปลานิลเหยื่อลูกปลานิลน้ำตื้นเรา โอ้นี่ครับ มาตัวแล้วไปใกล้กันเลยครับนี่ นี่ครับ เริ่มทำงานครับเหยื่อลูกปลานิลเรา นี่ ตัวสวยๆเลย มีอีกครับยังมีอีกโอ้โห ตรงนี้ใส่จะมาเป็นฝูงครับเนี่ย ดูครับ โอ้ตัวนี้ดึงแรงเหมือนกัน ปรากฏครับปรากฏ โอ้ นี่ก็พอได้พอได้ตัวนี้ กินใกล้ๆกันเลยนะครับ หายตัวแล้วครับเนี่ย ปลาอะไรตัวนี้ โอ้โห ดึงแรงเหมือนกันครับตัวนี้ โอ้สวยสวยครับสวย โอ้ย นี่ สวยงามครับสวยงาม มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆช่วงนี้ ตัวแล้วครับปลาแล้วครับตัวนี้ โอ้ มันจะเป็นปลากดใหญ่ครับ โอ้สวยครับสวยโอ้ยหลุด โอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้โหขาดครับ สายหยิกขาดไปเลย มาแล้วครับ ทีนี้ขาดไปมาตัวนึงครับเนี่ย หมดเหลืองครับ ตัวนี้ไม่โตครับ มาอีกตัวแล้วครับดึงแรงๆครับตัวนี้ โอ้ กดใหญ่ครับกดใหญ่ โอ้ โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้ นี่ สวยเลยครับ มาอีกแล้วครับนี่ โอ้ตัวนี้ก็ตัวสวยครับ โอ้กินจนสายพันกันเลยนะครับ แบบนี้ชอบขาดครับขาดง่าย สายหยิก พอแล้วครับ นี่ พอแล้ว น้ำตื้นเรา มาอีกตัวแล้วครับเนี่ย โอ้ ปลาอะไรครับดึงหนักๆ กดใหญ่ครับปลากดใหญ่ โอ้ตัวสวยตัวสวยครับ นี่ สวยงามเลยครับ ตัวนึงตัวนี้ตัวนึง กินใกล้กันเลยครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่ครับนี่ เขาจะมาเป็นคู่ครับตรงนี้ โอ้ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาแล้วครับนี่ นี่ครับ น้ำหนึ่งวาก็มีปลานะครับตรงนี้ นี่ กดสวยๆเลยครับ มาอีกตัวแล้วครับตัวที่สวยครับตัวนี้ ดึงแรงกันนะครับ โอ้นี่ครับนี่ ตัวสวยครับตัวสวย นี่ น้ำตื้นๆนะครับ นึกว่าจะไม่ได้ค่าเหยื่อนะวันนี้ มีตัวนะครับนี่กินคู่กันเลยครับนี่ โอ้แป๊บ โอ้ ไปดาบยักษ์ครับ ตัวใหญ่เลย ครับหมดแล้วครับเหยื่อลูกปลานิล1-2ถุงเราน้ำตื้นๆนี่ครับเดี๋ยววัดน้ำให้ดูครับ นี่ น้ำแค่นี้ครับ น้ำวาเดียวครับนี่ ไปดูผลงานนะครับผม ครับ ผลงานเหยื่อปลานิลน้ำตื้นเรานะครับนี่ สองถุงครับโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับนี่ โอ้โหดูไซส์ดิครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นไซส์แวนแล้วก็ปลากายหนึ่งตัวนะครับ ก็มีตัวเล็กๆครับ นี่ครับเหยื่อลูกปลานิลน้ำตื้นนะครับ น้ำแค่วาเดียวนะครับ ก็วันนี้ปลากายใหญ่ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแต่ปลากดครับเนี่ย โอ้ที่สวยนะครับก็ยังมีผลงานอยู่นะครับผม เหยื่อลูกปลานิลเรา